เกี่ยวว่าโรงแรมเราไม่มีความชำนาญ ไม่ความชำนาญตอนนั้นก็ให้ดุสิตธานี มาบริหารเรียกว่า Princess
โรงแรมแกรนด์ไชน่าเนี่ยมาตั้งที่นี่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วก็จริง แต่เมื่อเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ทีเดียว
เมื่อพูดถึงไชน่าทาวน์เมืองไทยหรือเยาวราช หลายคนคงนึกถึงสตรีทฟู้ด ความจอแจของผู้คนไทยและเทศ รวมไปถึงรถราที่วิ่งขวักไขว่สร้างสีสันให้ถนนเส้นนี้ ใน episode นี้ In-Depth Talk พามาทำความรู้จักหนึ่งในสถานที่ซึ่งเป็น iconic ของย่านเยาวราช อย่างโรงแรมแกรนด์ไชน่ากรุงเทพ ปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ สามสิบสาม และยังคงได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติและชาวไทยอย่างต่อเนื่อง พาทุกคนนั่ง time machine ไปรู้จักโรงแรมแห่งนี้มากขึ้นตั้งแต่ช่วงเริ่มก่อตั้ง ผ่านการบอกเล่าของผู้ที่กุมบังเหียนที่นี่ นั่นคือคุณยรรยง ปฐมศักดิ์ ประธานกรรมการบริหารโรงแรมแกรนด์ไชน่ากรุงเทพในวัย เก้าสิบสาม ปี ท่านจะเล่าให้ฟังตั้งแต่การเริ่มต้นทำธุรกิจของรุ่นคุณปู่ เมื่อครั้งย้ายแผ่นดินจากเมืองจีน มาตั้งรกรากในไทยที่จังหวัดอุทัยธานี ก่อร่างสร้างตัวด้วยธุรกิจหลากหลายประเภท ก่อนจะมาต่อยอดทำธุรกิจโรงแรมที่สี่แยกถนนราชวงศ์และถนนเยาวราชกรุงเทพ เลือกบรรจุภัณฑ์เลือกโกร เพราะเราจะโตไปด้วยกัน
แต่เดิมเราก็ เราก็คนจีนเชื้อสายจีนมาจากตั้งแต่คุณปู่มาอยู่ที่อาที่ที่อุทัยธานี อุทัยธานีเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสะแกกัง ตั้งตั้งแต่คุณปู่ก็มาอุทัยธานี อุทัยธานีคุณปู่ก็ เยาว์วัยมา ประมาณยี่สิบปีมา แล้วก็มาแต่งงานกับคุณย่า คุณย่าเป็นคนแท้ๆแหละคนหนึ่งน้องเต่าคนไทยแท้ๆแล้ว แล้วก็ มีลูกคือคุณพ่อพ่อผมอ่ะ เป็นคนโต พี่น้องตั้งหกคน คุณปู่ก็ ส่ง คุณพ่อเป็นคนโต กลับไปเมืองจีนเรียนหนังสือผมไปรับศึกษาที่นั่น แล้วก็ทุกคนก็อยู่อุทัยแล้วกลับมาทำทำธุรกิจแล้วพวกพวกนี้พวกเราผมเกิดผมเกิดที่เมืองจีน ผมเกิดเมืองจีนอ่ะสองสี่เจ็ดหก สองสี่เจ็ดหกแล้วก็ สองสี่แปดเก้า อายุสิบสามปีก็หลังสงครามอ่ะ เอ่อญี่ปุ่นแพ้สงครามสองสองสี่แปดแปดคือหนึ่งเก้าสี่ห้า วันที่สิบห้า สิงหา ญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วก็มีมีเรือไปมา ก็ อยู่ที่เมืองจีนเนี่ย ไม่มีเรียนหนังสือเพราะว่าญี่ปุ่นนั้นลุกลามเมืองจีน โรงเรียนถูกปิดหมดทำไมเรียนหนังสือต้องต้องมาเรียนหนังสือที่เพอินที่ทรงวัด เออ เรียนหนังสือสองวัดผมเรียนหนังสือมาที่สองวัดจนกว่า อายุสิบห้า โรงเรียนจีนตอนนั้นทุกนั้นนะโรงเรียนจีนนะสอนภาษาจีนหมด อายุสิบห้าโรงเรียนจีนนะถูกปิด หลวงพี่บุญสงครามอ่ะ พี่บุญสงครามก็ถูกปิดโรงเรียนไป ประเทศไทยพันธมิตรกับ ญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นก็ลุกลามจีนก็ต่อต้านกัน แล้วก็ไทยก็เป็นพันธมิตรก็มันต้องเข้าข้างญี่ปุ่น จนกว่า สองสี่เก้าเก้า น่าจะสองสี่เก้าเก้า ก็ ทางอเมริกาไป ไปช่วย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 เราเวียงจันทน์ เขาเรียกอยู่ซ่อมแล้วช่วยเราเวียงจันทน์ทางเราทางนั้นก็ ทุกอย่างต้องผ่านกรุงเทพเขาไปเมืองปิดเนี่ย เมืองปิดต้องต้องผ่านกรุงเทพแล้วก็ไป ตั้งบริษัทอยู่ที่เวียงจันทน์ แล้วก็ทำธุรกิจ เกี่ยวขนส่ง ขนส่งก็ทำผ่านรถสพทำรถไฟ เดินไปก็จากคลองเตยส่งไป ทำธุรกิจธุรกิจแถวนี้แถวนี้
ก็คือเริ่มจากการขนส่งเนี่ยค่ะธุรกิจขนส่งในยุคนั้น
เออขนส่งพวกขนส่งเรียกว่าคนติดต่อติดต่อใครก็ก็ก็อยากจะทำวีซ่านี่นู่นจะทำอะไรทำอะไรก็อย่างนั้นก็ทำ ทำทำท่องเที่ยวเลยไปไทยซีทัวร์ก็เกิดจากตอนนั้นสองสี่เก้าเก้า ก็เกิดจาก ไทยซีไทยซีทัวร์ สองเก้าเก้านะมันมัน กี่ชั่วคนนะตั้งแต่พี่ชายผมผมก็เคยไปทำทัวร์นำทัวร์ ตั้งแต่พี่ชายแล้วก็ผมเลยแล้วตอนนี้ยังไม่แต่งงานตอนจนกว่าตอนนี้ลูกสาว ก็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 ทำอยู่ตอนที่ตอนรุ่นที่สี่แล้ว
เริ่มต้นการทำธุรกิจที่เยาวราชด้วยการเปิดบริษัททัวร์ที่ชื่อไทยสิริทัวร์ ส่วนโรงแรมต่อยอดมาหลังจากนั้น เมื่อย้อนไปในช่วงเริ่มก่อตั้งที่ดินตรงนี้เป็นที่ตั้งของห้างใต้ฟ้า ซึ่งต้องปิดกิจการเนื่องจากหมดสัญญาเช่า โดยคุณปรีดาตั้งอุทัยศักดิ์พี่ชายของคุณยรรยงเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ จึงได้ขอซื้อที่ดินจำนวน หกร้อย ตารางวา จากพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล พร้อมทุบอาคารเก่าทิ้งสร้างเป็นอาคารใหม่ ยี่สิบห้า ชั้นขึ้นมาเป็นโรงแรมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถือเป็นตึกที่สูงที่สุดในย่านเยาวราชตรงสี่แยกราชวงศ์ และที่นี่ยังมีชื่อเสียงในด้านอาหารจีน ทั้งหูฉลาม เป็ดปักกิ่ง รวมถึงมีลูกค้าเหนียวแน่นมาจนถึงปัจจุบัน
ว่าโรงแรมเราไม่มีความชำนาญ เราเกี่ยวกับการเงินการอย่างอื่นไม่ความชำนาญตอนนั้นก็ให้ดุสิตธานี มาบริหารเรียกว่า Princess แล้วก็เป็นมือใหม่อ่ะ ยังยังยังไม่ชำนาญก็ต้องขอบคุณที่ช่วงนั้นคุณหญิงชนะเปียววีก็เป็นคนดีเหมือนกันทุกคนร่วมกันดี ไม่ไม่ใช่มีอะไรกระทบหรือมีอะไรไม่ไม่ใช่ ก็ก็แยกกันโดยดี
ในช่วง สิบห้า ปีแรกของการบริหารโรงแรมแห่งนี้ให้เครือดุสิตธานีมาบริหารโดยใช้ชื่อ แกรนด์ไชน่า ปรินเซสโฮเทล หลังจากนั้นครอบครัวก็ได้เข้ามาบริหารเอง โดยมีหนึ่งในผู้บริหารที่มีบทบาทสำคัญ คือคุณวิเชียรตั้งอุทัยศักดิ์ ลูกชายของคุณปรีดาตั้งอุทัยศักดิ์
เริ่มต้นจากการที่ช่วยคุณพ่อตอนนั้นออกแบบก่อสร้าง แล้วก็จนกระทั่ง ใกล้จะเสร็จเนี่ยท่านก็ ป่วยไม่สบายแล้วก็ถึงแก่กรรมไป นะก็รับช่วงต่อตั้งแต่ช่วงนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ครับโรงแรมแกรนด์ไชน่าเนี่ยมาตั้งที่นี่เมื่อสามสิบปีที่แล้วก็จริงแต่เมื่อเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ทีเดียว นะครับเพราะว่าคนที่อยู่มาเก่าแก่เนี่ยเขาก็ยังถือว่าเป็นเด็กใหม่งั้นเราก็ต้องค่อยๆสร้างความรับรู้สร้างความเข้าใจแล้วก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมโดยรอบ มาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับ คำว่าเสน่ห์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้อีกคำหนึ่งมากกว่า ผมคิดว่าคนที่เข้ามาเยาวราชเนี่ยนะฮะในยุคสมัย ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเรียกว่าความตื่นตาตื่นใจ เพราะถามว่าเรามีความพร้อมที่จะเรียกว่าเป็นเสน่ห์ นะฮะเช่นความสวยงามความเรียบร้อยความอุดมสมบูรณ์อะไรประเภทนั้นนะนะคงไม่ใช่แต่เป็นการผสมผสานของอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ความเป็นไชน่าทาวน์เมืองไทยเนี่ยเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่ละคนมาเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน นะแต่ว่าแน่นอนเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนจะไปยุด ไปจบที่การรับประทานนะในการรับประทานเนี่ยก็มีพวกอาหารต่างๆนานาสายถนนที่จะเกี่ยวข้องกับการรับประทานก็จะอยู่แถวเท็กซัส นะฮะ หรือเรียกว่าแปลงนามแถวนั้นเนี่ยนะฮะสองเส้นมีทั้งเท็กซัสและก็แปลงนาม ครับ สองเส้นนั้นจะเกี่ยวข้องกับอาหารมากที่สุดแต่ถ้าต้องการดูวัฒนธรรมอย่างเช่นศาลเจ้าเราก็มีเรื่องเนยี่นะครับหรือวัดมังกร นะซึ่งหลายหลายคนก็ในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะมา กราบไหว้นะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาครับ และยังมีวัดอีกมากมายทีเดียวในในละแวกนี้ทั้ง วัดที่ท่านพุทธทาสเคยมาอยู่เช่นวัดปทุมคงคาเป็นต้นนะครับ ความเป็นตลาดเนี่ยยังสามารถที่จะ สืบทอดกันมาตลอดได้นะครับ จากตลาดผ้าตอนนี้ก็เป็น gift shop เป็นอะไรต่างๆนานามีของ ใหม่ๆเข้ามาหมุนเวียนจาก ห้างสรรพสินค้าโรงหนังก็กลายเป็นร้านทองจากร้านทองก็ขยับมาเป็น ร้านขายอาหาร ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ของจีนซึ่งทำให้ความเรียกว่าตื่นตาตื่นใจกับคนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเออสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเห็นจากที่อื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้ถิ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะ สืบทอดชีวิตของตัวเองต่อไปได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยคนรุ่นใหม่เข้ามาเพราะว่าความเป็นพลวัตเนี่ยมันก็เป็นไปตามสังคมทั้งหมดของประเทศไทยด้วย อาจจะเป็นการมาเปิดร้านค้าใหม่ครั้งหนึ่งอาจจะเป็นการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเป็นอาหารใหม่ๆนะเป็น ไอทีเป็นการจองเป็นการนำเสนอ ที่จะคิดขึ้นมาใหม่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องมา ทดลองกันว่ามันจะไปได้ยืดขนาดไหน ผมคิดว่าการปรับตัวเนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าเราพูดอยู่เสมอว่า คนที่เข้ามาใช้บริการของ เราเนี่ยนะฮะ เขาก็คงอยากจะ เอ่อเห็นอะไรที่ไม่ซ้ำซากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวยกตัวอย่างว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย มีผู้จัดการ โรงแรมคนแรกเนี่ยบอกว่าห้ามคนใส่รองเท้าแตะเข้ามาในโรงแรม นะซึ่ง เอ่อมันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าเราจะเอาอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ววิถีชีวิตของคน ที่มา ในที่นี้เนี่ยมันมีความหลากหลายจริงๆ นะฮะความหลากหลายเนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่ น่าจะเกินกว่าใครจะไปจัดระเบียบอะไรได้เช่นจะมาจัดระเบียบให้มีความสะอาดมากขึ้นบนถนนเยาวราชมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบที่ดี นะแต่ว่าคำตอบดีๆบางอย่างมันก็ควรจะต้องเกิดขึ้นมาตามสภาพที่มันควรจะเป็นด้วย แต่ไม่ใช่ว่า ไม่ปรับตัวเลยการปรับตัวแล้วก็การอดทนการต่อสู้ต่างๆนานาเนี่ยเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องทำต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการนะครับความความที่จะรู้ใจความที่จะเข้าใจนะฮะการที่จะปรับตัวตามให้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้อง ผ่านการทดสอบมาตลอดเวลาครับ
นับได้ว่าโรงแรมแกรนด์ไชน่ากรุงเทพถือเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของภาพประกอบของประวัติศาสตร์คนจีนพ้นทะเลที่อพยพมาตั้งรกรากในแผ่นดินไทย และมีการเติบโตมาบนถนนเยาวราชแห่งนี้ โดยยังคงมีความเคลื่อนไหว มีชีวิต และเกิดพลวัตอยู่ตลอดเวลา ภาพฝันของเยาวราชหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็คงไม่พ้นการสานต่อจากคนรุ่นใหม่ เพื่อให้ไชน่าทาวน์แห่งนี้ยังคงเป็นหนึ่งใน destination ของประเทศไทย เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผ่านกลิ่นไอวัฒนธรรมที่หลากหลาย
จองเลย ลดทุกเที่ยว แคป วี ไอ พี แท็กซี่ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับได้ถึง ห้า ที่นั่ง จองรถล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ เอเชียแคป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดจองเลย
หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มและทีมงาน Thailand In-Depth ด้วยนะคะ